พับตาพับหยังรู้สึกได้เลยเนาะ
โดยฮะ
แต่ว่าสัมผัสนี่คือทั้งปากเนาะ
โดยแม่นแหละเจ้า
เจ็บเจ็บเจ็บตัวเพิ่นอยากนะแบบ
เจ้า
คางอย่างเฮาเริ่มตีงคือเฮาอยากเว้าแหละเนาะ
โดยโดย
ครับสบายดีและสวัสดีเนาะพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุคนเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะสบายดีกันช่วงตอนค่ำตอนแรงๆมื้อนี้พี่น้องเนาะ พี่น้องเอ้ยพบเจอกันกะช่วงค่อยค่ำลงแรงกะอยู่หน้าบ้านเฮือนซานของทางเมตุเนาะ ของทาง นี่ล่ะน้องภานี่แหละพี่น้องเนาะเข้ามาเยี่ยมมายามเพิ่นอีกรอบหนึงพี่น้องเนาะหลังจากกลับไปอาณาตรวจสุขภาพหรือว่ารักษามาแต่โรงพยาบาลมุกดาหารแล้วพี่น้องเนาะถือว่า1คืนแล้วพี่น้องเอ้ย นี่แหละเนาะทางพ่อเพิ่นก็กำลังเล่นอันน่ะกับ ลูกอยู่พี่น้องเนาะมามื้อนี้บ่อันนี้พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวไปถามนำกันเนาะ มื้อนี้ก็บ่เสียงพี่น้องเนาะ มาในนามสะพานบุญเด้อพี่น้องเนาะ มีทาง พ่อเพชรพี่น้องเนาะดวงจันทร์แล้วก็ทางแม่ยืน ดวงจันทร์พี่น้องเนาะอยู่ทางต่างประเทศพี่น้องเอ้ย ฝากเงินจำนวน 2,600,000 กีบพี่น้องเนาะมาสมทบบรรดาช่วยเหลือทางอีหล่าไว้ใช้จ่าย ซื้อยาหรือว่าใช้ต่างๆในครอบครัวเพิ่นพี่น้องเนาะอยู่ในระหว่างรักษาตัวนี่แหละพี่น้องเนาะ อย่างไรก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงเด้อสุขกายสบายใจเนาะทางผู้ใหญ่ใจบุญพี่น้องเอ้ยที่ได้ช่วยทางอีหล่าเพิ่นพี่น้องเนาะ ไปบัดนี้พี่น้องเดี๋ยวเฮาเข้าไปอัปเดตนำกันพี่น้องเอ้ยอีกรอบหนึงเนาะทางอาการของทางอีหล่าเพิ่นดีขึ้นบ่มื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ โอเคพี่น้องเนาะ อันนี้ก็สิเป็นหน้าทางพี่น้องเอ้ย ออกไปนี่จักหน่อยก็สิเป็น ตลาดหลักแปดพี่น้องเนาะ เข้ามานิดนึงพี่น้อง สำหรับทางพี่น้องอยากเข้ามาเยี่ยมมายามเพิ่นก็นี่เด้อพี่น้องเนาะ อยู่ขวามือ ก็สิมีทางหอคอยพี่น้องเอ้ย ไปพี่น้องเนาะหมุนกล้องมาบัดนี้ผู้ เด้อเนาะเป็นจังไดเนาะภาพผลอากาศเฮายังบ่รอดอยู่มื้อนี้กะ เนาะ โธ่เนาะฮะเนาะ
เจ้าสวัสดีอ้าย
โอ้สบายดีเด้อเนาะตอนค่ำตอนแรงๆมื้อนี้เนาะ
จ้า
โอ้ยคนน้อยมาแล้ววันนี้เนาะ
โดย
โดย
เอาพี่เยอะอะไรจุตาอ้ายให้
โดยอ่ะเอาหนีบไม้แน่
โดย นี่ล่ะนี่
โธ่ เนาะเป็นนี่ใดมามื้อนี้บ่นี่
โดยก็มาหอโรงยานี่
โอ
โดยเยอะลูกเย้อะ
มาฮอดพักหนึ่งแล้วเนาะ
โดย แมวเอ้ย
ย่านละบัดนี้
แมวเอ้ย แมวเอ้ยมานี่มานี่ โดยโดยลูกโดยโดย จ้าจ้าจ้า
บาดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดยโดยบ่ยากลูกเอ้
ช่างว่าแท
ย้
บาดนี้เนาะ <laughs>
โดยลูกโดย
เนาะพี่น้องเอ้ย
อย่าอย่า
เนาะ เออ อ่ะเนาะกลับเข้ามาในพี่ก้อนบาดนี้พี่น้องเอ้ย มากะ
สบายด
ผู้พี่น้องเนาะ
ี
ฮะสบายดีเด้อเนาะทางมีตู้พี่น้องเอ้ย
สบายดีสบาย อยู่ดี
แม่งมีตู้นี่เฮ็ดหยังเด้นี่เชียงโชคบ่นี่
แมนแมนเพิ่นเชียงสู้
เชียงหลวงเนาะ
ตอนนี้แล้วค่อยคำลงแรง
โดยเนาะสบายดีทั้งพ่อเนาะ
ป้อนน้องป้อนขนมนี่
อ๋อ
น้องป้อนขนมกินกระต้อยอยู่นี่
โดย
นี่
ในคลิปบ่
โดย <laughs>
อ๋อ โอ้เพิ่นกินขนมได้แหละนี่เนาะ
น้องป้อน
แมน
กินแล้วเอากระต้อยก็ลิ้นติงได้เลย
โอ
ลิ้นแต่ก่อนลิ้นแข็ง
โดย้
ได้เริ่มอ่อนแล้วลิ้นฮะ
โดย
เจ้า
กินขนมนี่ได้ถือว่าบ่ธรรมดาได้บาดนี่เนาะ
แมน น้องเพิ่นป้อนพี่เบิดทงหนึ่งขนมก้อนขนมไข่ก้อนหนึ่งเบิด
เนาะสบายดีเนาะพี่น้องเอ้ย
อ่า
ไปแล้วค่อย
เป็นหยังคือย่านอันนี้ฮะ มาฮอดจักโมง พักหนึงนี่บ่
มาหอดวันบ่ายโมงเนี่ยมาหอดไปอีหลามาหอดวันบ่ายโมง
มากับทางอันแม่ตู้เด้เนาะ
เจ้าไม่แล้ว
ทำกันสองคนบ่
โดยโดยโดย
โอ้โดย
มันกินข้าวกินขนมแล้วอิ่มมาแล้ว
นะสบายดีเนาะทางอีหล่า
เจ้า
น้องคาพี่น้องเอ้ย ใช่คือ
ขึ้นทั้งเทิงเลย หากินข้าวอิ่ม
หากินข้าวอิ่มเยอะแล้ว
อ๋อกินข้าวแล้วบ่
โดยมาแล้วมาลุกมา
ขนม
ไอ้ย
มือเบื้องหน้าก็เรียนมาตั้งเพเว่เพเว่นะ
นี่
โดยใช้เบิ่งหาเนาะ
ตั้ง
เริ่มติงได้เลยนะ
โดย
เป็นมือเป็นหยังเนาะ
เจ้า
กำลังดีขึ้นแต่ละมื้อ
ดีขึ้นดีขึ้นแต่ละมื้อเจ้า
โดย อ้าวเนาะบาดนี้
กำลังอ่อนกำลังจะออกฤทธิ์ปาฏิหาริย์
โดย
<laughs> โดย
ปาฏิหาริย์ได้นี่เนาะปาฏิหาริย์
เจ้าเจ้า
นี่แหละพี่น้องเอ้ยช่วยกันนี่แหละปาฏิหาริย์กะเบิ่งแยง
ช่วยกันเบิด อยู่ทุกคน
โชว์มือดูโชว์มือให้ลุงอยู่ลุงเบิ่งดู
พึ่งพากัน
โชว์มือสองนิ้วด้วยน่ะ
สู้สู้
สองนิ้วเฮาอยู่ใช้สองนิ้วเฮา
สู้ สู้
<laughs> เป็นหยังนี่สิว่าได้เนาะ
อย่าลูกอย่า
จักอายจะยังไดงุ
เยี่ยมดูเยี่ยมดู
บ่
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เบิ่งนี่สิรู้สึกอยากอายแล้วบัดนี้เนาะ
จักอายแล้ว
แม่
สัมผัสได้แล้วบัดนี้
ยังไงแล้ว
งุบปับงุบปับเลย
เยี่ยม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  ข้างก็ได้หลายเทื่อแล้วข้าง อยากให้อยากเวลาเฮาเว้าตัวใด
อ๋อ
แบบอันนั้นหั่นอยากอ้าปากอยากเว้านำเฮาไอ้ลิ้นเนี่ย
อืม
อยากตอบ
เจ้าอยากตอบแต่ยังกะกึกกะกะอยู่แต่ว่ากินข้าวนี่ยำ
ยังแข็งลิ้นกกลิ้นยังแข็งอยู่นะ
โดย
ได้ใจเลยยำกินข้าว
แต่
น้องป้อนขนมบ่ยาพอดีเบิด
ว่าลิ้นนี่ ลิ้นแล้วเนาะ
แม่
จังน้อยก็เพิ่นก็เริ่มเบ้าเริ่มหยังแล้วจังน้อยนี่
เริ่มนิ่งเลยนะลิ้น
เจ้าไม่แล้ว ว่าเริ่มอ้าปากคนเดียวแบบอันนี้อ้ากว้างนี่แหละปากครับ
โดย โอ้รุ่นกินขนมอันทางน้องเพิ่นป้อนได้นี่บ่ธรรมดาเด้เนาะ
โดย <laughs> พอตู้ยังเบิ่งคลิปอยู่ยังเบิ่งบ่ทันเลย โดย
เนาะ อ่ะกินข้าวกินน้ำแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวเนาะเสร็จจนประตูเรียบร้อย
โดยเจ้าแม่นแหละ
ได้เลยนะเป็นคนเฮา
เสร็จแล้วแต่ว่าท่านได้เปลี่ยนเสื้อกำลังว่าสิเปลี่ยนเสื้อ
มาได้คนรักกันเฮ็ดนะ
โดย
กำลังสิเปลี่ยนเสื้อเปลี่ยนผ้านี่แหละ โดย
ดีแล้วพี่น้องเนาะเห็นเพิ่น
โดย
ดีขึ้นเรื่อยๆดีขึ้นตามลำดับนี่มาเยี่ยมมายามกับมีแฮงได้พี่น้องเอ้ย
ดีขึ้นดีขึ้นทุกมื้อเจ้าแม่นเจ้า โดยแม่นเจ้า
เพราะว่าเฮากับซอยเต็มที่เนาะ
ยิ้มด้วยล่ะยิ้มดู ยิ้มให้ลุงดู ยิ้มดูยิ้มดู
ใช่
ยิ้มด้วยล่ะยิ้มดู ยิ้มหน้า ยิ้มด้วยล่ะ
<laughs>
<laughs> ยิ้มดูยิ้มดู
จังน้อยกับเมื่อเข้าห้ามเข้าเฮียนน้ำหมู่คู่
โดยเจ้า
ดีละบาดนี้
ใช่ลุงเดี๋ยวไปมานำบ่ลุง
ลุงเพิ่น เปลี่ยนหลังคา
อ๋อเป็นหลังคาอ๋อ
เปลี่ยนหลังคาผมพี่น้องเอ้ย
เจ้าเจ้า
เดี๋ยวเพิ่นตามมาน้ำหลังอยู่หลักแปดนี่
โดยโดย อ๋อเจ้าเจ้าเจ้า
<laughs> เดี๋ยวเพิ่นย่างมา
<laughs> โดยโดย
ได้บ่เสียงเขามาก่อน
เจ้าเจ้าเจ้า
โอ้ใครดอกหนึ่งมาเพิ่นกินข้าวได้เนาะกินข้าวก็ได้หลาย
โดยกินข้าวได้หลายขึ้น
กินน้ำกินในเนาะ
โดย เจ้าเจ้าไม่แล้ว
ทำให้ผิวพรรณร่างกายเฮานี่มัน
เจ้าไม่แล้ว โดย
เพิ่มขึ้นแล้วมันทำให้อันร่างกายนี่
โดย
มันดีขึ้นตามลำดับเนาะ
โดยไม่แล้วแต่ละมื้อนะดีขึ้นดีขึ้นแต่ละมื้อน้อยหนึ่งน้อยหนึ่งน้อยหนึ่งเจ้าแต่ละมื้อเปลี่ยนเจ้า
โดย คลิปเพิ่นกินขนมบ่อันนั้นน่ะ
เจ้าไม่แล้วนี่เด้พากันกินขนม
ง่วยง่วยอยู่อันนี้เนาะ
เจ้า
คักแล้วนี่
<laughs> กินขนมกินข้าวกินขนม
ซื้อข้าวจี้แล้วจะมาให้มื้ออื่นนี่พี่น้องเอ้ย
<laughs> กินข้าวยำ
<laughs>
แล้ว
ค้างอย่างเนาะเคี่ยวได้เบิดได้
โดย จับเบิ่งดูเบิ่งตัวเองนี่จับมาดูโทรศัพท์นี่
เด้
นี่ล่ะจับเบิ่งดู จับมาโทรศัพท์นี่ จับมาไหมโทรศัพท์ตัวนี้นี่ จับมาดู
<laughs>
จับมาเบิ่งดู นี่ล่ะ บ่อยากสนใจอีก
เมื่อยนะนี่เนาะ
โดย
รู้สึกนี่อัน คือว่าแน่เนาะถามเพิ่นก็อันนั้นคือกันเด้
โดย
คือว่าแน่เนาะร่างแข้งร่างขากับบีบหมดบัด
โดยเจ้า
ไปตามที่ทาง
มันง่าใส่
แพทย์เพิ่นเนาะ
ให้ แม่
น้ำมันกัญชานี่มีอยู่บ่อยู่บ้านเฮา
นอนกัญชาน้ำมันแบบน้ำมันน้ำ
อยู่ น้ำมันนวดนี่แหละเพิ่นฮ้องน้ำมันกัญชา
บ่มี
บ่มีบ่
มีแต่น้ำมันงาน้ำมันงานี่แล้ว
น้ำมันงาแบบอยู่บ้านเฮาใช้นี่แหละเนาะ
โดยโดย
มันงานก็แค่บ้านเฮาบ่ได้มีดอก
บ่มีดอกเฮาบ้านนอกอีไปว่าถึงเยอะนี่ใครเนี่ยแต่อยู่นี่พ่อใหญ่นี่แล้วพ่อตู้เนี่ยไปซื้อมาให้
โดย
โดย
โดย แต่ว่าอันเบื้องนี้นี่คือ ก็อันนั้นแหละเบื้องนี้เนาะ
ติ้งได้แล้วนอนกลางคืนก็ตั้
ตั้งเข่าได้แล้ว
งคืนตั้งเข่าได้แล้วแบบตั้ง
ตั้งแบบจึกแบบชี้เลย
โดยไม่ได้ตั้งแบบนี้เลยแหละ จิกแบบนี้เลยแหละตั้ง นอนตั้งแบบนี้เลยแหละ ไอ้บ่ทันได้ฮอดมื้อเพิ่น ฮอดมื้อจังสิตั้งสิตีเองมือนี่ก็สิเหยียดออกสิกำมือ
รู้สึกเจ็บแล้วตอนนี้เนาะ
เจ้ามันเจ็บ
แต่ก่อนนี่ถ้าเฮาแบบว่าสมมุติคือเฮายิกเฮาหยังนี่เพิ่นบ่ได้รู้สึกหยังเลยเนาะ
แบบบ่รู้สึกเลยเจ้าตอนนี้ แบบพอจับแล้วใช่ก็อยากเจ็บอยากบีอยากไห้นะ เจ้า
โดยๆฮะดีขึ้นตามลำดับแบบนี้ก็ขั้นตอนต่อไปก็
โดย
พู้นแหละเดินย่างเท่านี้แหละพี่น้องเอ้ย
เจ้าเจ้า
มือละเล็กมือละน้อย
<laughs> โดย นี่แล้วสิหัดย่างนี่แล้วเจ้า
ครับ ให้เพิ่นหัดย่าง
โดย
เพราะว่าตอนนี้ก็เริ่มร่างกายก็เริ่มทิ้งเริ่มหยังขึ้นแล้วก็ต่อไปก็
เจ้าเจ้า เด้ยก
ยกแข้งบีแข้งได้นั่นน่ะเนาะ
แขน โดย โดย
เออก็อีดอกแบบนี้
<laughs>
มาเบิ่งก็เห็นสิมีแฮงอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย
โดย
นะเนาะ
เหียงไปอีกเหียงไปอีกนะฮะโหดึงหมอนมาอีก โห เจ้าโห อยากเว้านะอยากเว้านำเฮาหั่นเด้ อยากเว้าอยากนี่ หั่นเด้เลียลิ้น
เลย
โดย
อ่ะเนาะอันทั้งยาที่ทั้งท่านหมอเพิ่น ตอนเฮาไปเอาเมื่อวานนี่มาเพิ่นให้กินแล้วบ่
สิเริ่มกินบืน
เริ่มกินมื้ออื่นบ่
เจ้า สิเริ่มให้กินบืนประมาณ7 โมงเช้า
7 โมงเช้าเนาะ
โดย
มื้อหน้าก็7 โมงเช้า
โดยแม่นแล้วเจ้า
กินในตรงตามที่คือทั้งแพทย์เพิ่นบอกหั้นแหละ
เจ้า แม่นเจ้าเพิ่นให้กินตอนเช้าเจ้าเพิ่นให้กินตอนเช้า โดย
นี่กินให้สม่ำเสมอ
เจ้าแม่นแล้ว
บ่ให้ขาดช่วงนะแต่กินขาดช่วงนี่ก็มันก็
แม่นเจ้าโดย ผิดสูตรเพิ่นนี่แหละเนาะ
ผิด มันแบบมันห่างเหินจังซี่เด้แบบว่ามันบ่สม่ำเสมอ
เจ้าเจ้าแม่นแล้ว โดยโดย
แบบเดียวกับเฮา อาบน้ำนี่แหละอาบกำลังคักๆบดชุสบู่รดน้ำเบิดบาดนี่
แม่น แม่น
แสบตาบัดแล่น
แสบตาบัดนี้
โอ้ยบ่แล้วแล้วเนาะ
<laughs> แม่นเจ้า
นั่นก็ เอาคือ7 โมงก็คือ7 โมงเนาะจะมันสิได้หมุนเวียน24
โดยแม่นแล้วเจ้า
ชั่วโมงตรง
เจ้า
นี่ตั้งเข้าได้เนี่ยเนาะ
โดย เอาออกหมอนนี่เอาออก เอาหมอนออกนี่น่ะ
<laughs>
โอ้ มันมิดคิง
อันมีทางทีมงานมื้อนี้มีไผแน่มาเยี่ยมมายาม
มี ผู้หญิงอะไรก็ ไปบุญบ่
เป็นผู้หญิงบ่
แม่นผู้หญิง
สาวบุญบ่
แม่นเจ้า
สาวบุญบ้านนาเนาะ
โดยแล้วก็บ่าวลี่แล้วก็บ่าวยาว
อ๋อทางบ่ดีบ่ยาวเข้ามาแล้วเนาะ
เจ้าแม่นแล้ว
โดย แล้วก็ทาง ตามมาก็สิแม่นทางบ่เชียงนี่บ่
โดยแม่นแล้วเจ้า
อ๋อโดยแม่นแล้วเนาะพอกันตอนค่ำตอนแลงพี่น้อย
แม่น เจ้า
เป็นอันเป็นนุ่มเป็นหยังจังซี่นี่ก็ นั่นแหละบัดนี้เนาะ
กิน กินได้อยู่เจ้ากินนมตัวไอ้ ลุงไอ้อ้ายนั่นแหละไอ้เตียงซื้อมาให้วานนี่ เอาเตียงซื้อมาให้เฮาวานนี่
เป็นนมแบบ
นมบำรุงนี่แหละบำรุงสมอง
อ๋อ โดย
แนวบำรุงว่าไงเจ้า
นมป่องนี่บ่
โดยแม่นแหละเจ้านมกล่อง
โดย
ให้กินมื้อละกล่องเนี่ย กินได้หลายกว่าเก่านะกินแต่ละมื้อนะ โดย
คือกินข้าวแล้วก็เฮามากินนมอีกบัดนี้เนาะโอ้
โดยบ่แม่นว่าแค่กินติดๆเลยได้แบบเฮากินข้าวก่อนพักประมาณ5นาทีเฮาก็จะ
โดย ก็จังเพิ่มนมไป
โดยจังเพิ่มความบอกความหวานหั้นนะว่าง่ายๆเจ้า
อื
โดย
ม
แบบเฮาก็บ่ได้ให้กินต่อเนื่องดอกย้านแบบน้องยังบ่สื่อสารกับเฮายังบ่ได้
โดยโดย
ย้าน อิ่มหรือบ่อิ่มเฮาก็แบ บกะเอาก่อน
อืมนะเนาะถือว่า
โดย
ให้น้องเนาะอยู่นำทางแม่ตู้เพิ่นนี่ คนก็หลายเนาะ
เจ้าเจ้า
ม่วนซื่นอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย
โดย
ทั้งน้องๆหลาๆเพิ่นก็หยวดๆอยู่
โดย
คักอยู่ดอกบ่เงียบบ่เหงา
จักเลยอุกใจนิดหน่อยหลาย
เอออุกใจบ่แม่ตู้
บ่แล้วย่านเพิ่นนี่แหละ เฮาบ่เว้าแล้วมันเคย
<laughs> อ๋อ
บ่เป็นหยังแม่ตู้เอ้ยอยู่ได้ดอกสิเป็นหยัง
อืม
แฮงขี้ดื้อหลานก็เลย
เสี่ยงโชคอยู่แม่ตู้ก็ได้
<laughs> เสียงโชคค่อยคำลงแดงเนาะ
เพิ่นฝันดีนะมื้อแม่นเจ้า เอาตัวใดยังบ่คักลึบเลยเลย
<laughs> เลยเลย เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินหยังเด้ทางนั้นเนาะโอ้
เพิ่นเฮ็ดกินนี่แล้ว แกงหอกแกงฮ้อยบ่หรือแกงหยัง หนึ่งก้อยว่าจังซี่แล้วบ่แม่ตู้
โอ้ย
ขัวฮ้อยเนาะต้มปลาแล้วก็หนึ่งก้อยเจ้า
อ๋อ อืม โอ้กอยเด้เนาะยามนี่เนาะ
โดยแม่นแล้ว
หนึ่งกอยหนึ่งนี่แหละ
แม่เฒ่าเพิ่นน่ะมาแต่บ้าน
อ่า
แม่เฒ่าเพิ่นน่ะมาแต่บ้าน โดย
เลยเลยเลย เนาะ
ลงขาเลย ยกขาขึ้นด้วยยกขาขึ้นด้วยขาซ้ายด้วย เอาขาซ้ายขึ้นด้วย
ใช้อันเอาเพิ่นลองเพิ่นลุกเบิ่งอยู่หาอ้ายคอยลุกขึ้นหาตั้งลองนั่งเบิ่งอยู่หา
โดย เดโชว์มืออีกแล้ว
เออ
เยอะหลายเยอะยุกลุกเยอะ
เฮ็ดแบบนั่งอะนะ
โอ้ เอ้า
ยันว่านอนด้วยอะไรยันว่านั่นเอาแบบลุกนั่งนำนะ
เจ้า
จังซี่
ลุกนั่ง
เออเฮ็ดนั่งแบบซี้แหละ
นี่ นี่
ร่างกายมันสินี่นำ
เจ้า
มันนอนอยู่ในพุ่น
โดย เจ้า
อืม
เงยขึ้นลูกเงยขึ้น เงยขึ้นนี่ล่ะเออ โอ้ยอยากนอนกินข้าวอิ่มไปเลยอยากนอนแน่นี่เนาะ
<laughs>
<laughs> เมื่อยล่ะ มันอยากนอนบ่รู้ว่า
อืม
เมื่อย
เป็นคอเพิ่นหยังนี่ก็เริ่มเสียนเองได้แล้วเนาะ
เจ้าเจ้าแม่นแล้วเจ้า กลางคืนบ่ได้เงียงหรอกแต่เพิ่นเงียงเองเพิ่นดอก
โอ้
เพิ่นเจ้า คอยเงียงไปคนเดียวเพิ่นนั่นแหละ โชว์ช่องนิ้วดูทางไหนข้างขวาทางไหนข้างขวา โชว์มือขึ้นดู นี่ล่ะน้อย หาเอ้ย
แต่ว่าอันทาง ตาเพิ่นนี่ยังนั่นอยู่เนาะ
โดย
ขยับแบบเลือดได้อยู่บ่ฮะ
ได้เลือนได้เจ้า
อ่า เพับตาพับหยังรู้สึกได้เลยเนาะ
โดยฮะ
แต่ว่าสัมผัสนี่คือทางปากเนาะ
เจ้า โดยแม่นแล้วเจ้า
เจ็บๆตัวเพิ่นอยากนะแบบ
เจ้า
คางหยังเราเริ่มตีงคือเราอยากเว้าแหละเนาะ
โดย
ง่ายๆซะ
ເປັນໄດ້ລະ ຮະ บ่ลูก อยากนอนแหละ บ่น้อย พาเอ้ย
เออ
อยากนอนแล้วบ่นี่
กินข้าวอยากนอนนะ
<laughs> กินข้าวแล้วก็อยากนอนบ่นี่บ่ ลูกๆ บินไปพุ่นดีกว่า
เนาะ ถือว่าการใช้จ่ายในตอนนี้ก็มีแต่ว่าเก็บพวกรอพวกยาเนาะ
เจ้า แม่นแล้ว โดย
เพราะว่ายาเนี่ยก็เพิ่งรับมาแต่ฝั่งมุกดาหารเนาะ
โดย โดย แม่นแล้ว
เดี๋ยวรอเบิดชุดนี้จังอันนี้ ลองกินยาชุดนี้ไปก่อน
เจ้า
คืออันถ้าทานยาได้กะ คือทางท่านหมอเพิ่นเนี่ย ถ้าเกิดอาการหยังก็ถ่ายรูปไว้
แม่น โดย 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 เจ้า
ถ่ายรูปไว้นี่ก็เพื่อเฮาไปกลับไปตรวจอีก
เจ้า
ให้ทางหมอเพิ่นเช็คเบิ่งว่าอาการเพิ่นจั่งซี้นะ
โดย โดย เจ้า
แต่ว่าเฮาเว้าจั่งซี้มันก็อีกแนวหนึ่งเนาะ แต่ว่าเฮา
แม่น บ่เห็นรูปภาพเนาะ
บ่เห็นรูปภาพหรือว่ามันก็อีกแนวหนึ่งอยู่ได๋
เจ้า
ถ้าเพิ่นเห็นรูปภาพนี่ก็เพิ่นก็สิแก้ไขให้
โดย เมื่อยบ่น้อย บ่ล่ะเมื่อยบ่
อัน น้ำนี่ยังให้กินแบบใช้หลอดนี่คือเก่าบ่ ใช้แรงคือเก่าบ่
แม่น แบบเฮาสำคัญที่สุด ย้านมันแบบย้านอีหลาสมัคร
อ๋อ
สำคัญที่สุดท่านหมอเพิ่นบ่ให้สมัครนะ บ่ให้สำลักนะ
แม่น เนาะ แม่นก็หนึ่งนะ มาน้ำนี่เนาะ ค่อยเนาะ
ค่อยเจ้า โอ้ แต่ว่าข้าวนี่เต็มคำเลยแหละ
เพราะว่า
แต่น้ำนี่เฮาบ่อยากอันนั้น
ถ้ากินหลายมันส่วนสมัครในน้ำในเนาะ
เจ้า แม่นแล้ว
กินลงไปนี่
แต่ว่าข้าวนี่ โอ้ย เต็มบ่วงเลยแล้ว ยำบ่วยบ่วยเลยแล้ว กินข้าวนี่
ไทยดอกแข้งขาเราก็เริ่มเบ่งขึ้นมาแล้วเด้
โดย โดย เจ้า
ก่อนนี่จนสิเห็นหุ้มฮอดกระดูก
แม่น
เริ่มเบ่งเริ่มหยังขึ้นมาแล้ว
โดย
เนาะ นี่บาดนี้ ฮะ เดี๋ยวอันทั้ง รบกวนทั้งอันนาแม่ทั้งแม่น้องพาเนาะ มานั่งนำกันก็ได้ เดี๋ยวบ่เชียงจะ
เจ้า เจ้า
มอบเงินไว้
โดย เจ้า เจ้า
เพื่อซื้อยาพี่น้องเอ้ย
เจ้า เจ้า
มานั่งนำกันพี่เด้อเนาะ เพราะว่าทางผู้ใหญ่นี่เพิ่นให้เห็นนำครอบครัวนำกันเบิดหั้นนะ
โซ่สองนิ้วดู สองนิ้วแล้ว ใช้นิ้วโป้นี่ นิ้วโป้ดิ <laughs> นิ้วโป้ดู ใช้นิ้วโป้อีกละ บ่แม่นนิ้วโป้ ใช้นิ้วโป้ดิ นี่ นี่นิ้วโป้ ยกโป้ใส่เบาลี่ ยานี่ ยกโป้เลย โดย
โอ้ ยกโป้นี่ถือว่า
เจ้า
คักเติบแล้วเนาะ
โดย โดย
Very good โลดแหละพี่น้องเอ้ย
นี่ เมื่อยบ่อยล่ะเมื่อยนั่งไปนะ
<laughs> อ่ะเนาะเดี๋ยวไปนำแม่เพิ่นมาก่อน มา นั่งนำกันพี่น้องเอ้ย อ่ะพี่น้องเนาะมาครบแล้วบาดนี้พี่น้องเอ้ย
เจ้าสบายดีโดย
หมอน้อยนั่นบ่มาเนาะ
เจ้า
<laughs> เพิ่นญาติได้กินนี่เนาะ
โดยเพิ่นย้าน
โอ้ยตัวน้อยยังย่านอยู่
เออเพิ่นยังบ่ทันดึงคนเนาะ
โดยเจ้า
พุ่นแหละไล่กินต้มขนมจักเพิ่งเติบพุ่นแหละจัง
<laughs> ตัวนั้นแหละ
ว้ายย่างแล่นนำรถบาดนี้
โดย
โดยจนเท่านั้นอยู่เจ้า
หนึ่งแม่นหนึ่งมาสำคัญนี่คือทางลุงพี่น้องเอ้ยลุงเฮิมนี่ไปทางไหนเด็กน้อยนี่คือว่าแก่นแท้ได้
โดย โดยเจ้า เจ้า แม่เจ้าเจ้าเจ้า
บ่เชียงสังเกตมานี่คือว่า ผู้หนึ่งแหละ
โดย
<laughs> บ่เชียงนี่เห็นเด็กน้อยเห็นนี่มีแต่แล่นหนี <laughs> ย่าน
ย่านก้อนตะวิดนี่เขากินขนมแล้วจะได้เขาไล่
เลย เท่าเพิ่นดึงพุ่นแหล้วจังว่ามามื้อหน้าก็
โดย โดย เจ้า
ช่องหน้าช่องหลังแล้วบาดนี่
โดย
อืม
อันนี้ก็นางภานี่ก็น้องป้อนขนมนี่ก็กินเอากินเอาได้แม่คิดว่าสิกินบ่ได้
อ่า <laughs> เออ
เพิ่นน้องมาลักป้อนเพิ่นละกินเอากินเอาเลียวใส่เอาว่ะ
อืม
เพิ่นกินขนมบ่อาหารว่ะ
ป้อนขนมเนาะ
โดย
โดย
ป้อนขนม
โดย
เจ้า
เพิ่นกินยำเอายำเอานะน้องก็
โดย
โดย
ป้อนแบบ
อาปากดูอาปากดูอาปากให้ลุงเบิ่ง อาปากอาปาก
โอ
ปวดยำ
้ โอเคเลยบาดนี้เนาะ
โดย
ไป้าซะเนาะเดี๋ยวสิค่ำสิมืดกันพอดีพี่น้อง
นั่งดีลูกนั่ง
เจ้าเจ้า
เอ้ย เนาะมื้อนี้ก็มาช่วงค่อยค่ำลงแลงมาเยี่ยมมายามอีหล่าก็
โดย เจ้า สบายดีไหมตุ
บ่เสียงก็มี
จ้าเจ้าสบายดี
มาแต่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะ
โดย
โดย โดย
นอนอยู่เวลาบ้านเจ้า
นอนลูกนอนนอน
มากะมาเป็นสะพานบุญพี่น้องเอ้ยเนาะ
เจ้าโดยโดย
เดี๋ยวเอาน้องเพิ่นนอนนำก่อนก็ได้เนาะ
โดย
รู้สึกว่าอยากนอนได้เด้นี่เนาะ
เจ้า กินอิ่มหมดเลย
บึกใส่บ่ลูก
คนอิ่มหมดแล้ว
โดย
อิ่ม เอาแพร่หันให้ไปลายเงียงมาแต่พี่ลายกว่า
อืม
ต้องเงียงแล้วทั้งหมด
บ่อยากเงียงได้สายตาอยากมาทางพี่ลาย
โดย
แนวตอนฉากก็ได้ฉากไปแต่ครั้งเดียว
โดยโดย อ่ะเนาะ
โดย
เป็นเงินของทางผู้ใหญ่ใจบุญพี่น้องเอ้ยเพิ่นได้รับได้ชม
โดย เจ้า
ในทางเฟซเนาะพอดีเพิ่นก็
โดย
อยากช่วยอีหล่าพี่น้องเอ้ยสมทบกันนี่แหละเนาะ
โดย เจ้าเจ้า
เป็นเงินของทางพ่อเพชรดวงจันทร์และก็ทางแม่
โดย
แม่ยืนดวงจันทร์เนาะอยู่ทางต่างประเทศเด้อเนาะ
เจ้าเจ้า
เป็นปัจจัย
โดยขอขอบใจหลายๆเด้อคุณแม่เพชรบ่เจ้า
หรือว่า อ่า
แม่เพชรกับพ่อดวงจันทร์
ก็ให้สุขภาพ
โดย
ขอให้สุขภาพแข็งแรง้เด้
แข็งแรงเด อ ขอให้อยู่มั่นขวัญยืนเด้อเจ้าเด้อขอให้ร่ำรวยสาธุ
อ
โดยโดยโดย
โดย เจ้า
ขอบมกขอบใจหลายๆ
เดี๋ยวเรามอบเงินก่อนก็ได้จังขอบมุกขอบใจเพิ่นเนาะเอาแบบอันนาอันนี้ก่อนเนาะ
เจ้าเจ้าเจ้าโดย โดย
เป็นปัจจัยอยู่2,600,000กีบ
โดย
เนาะเดี๋ยวให้ทางอันผู้พ่อก็ได้เนาะ
โดยเจ้า
โดย แล้วก็
ถ่ายบ่ถ่ายรูปบ่
พอเดี๋ยวถ่ายก็ได้ดอกเจ้าเนาะ
อ๋อโดย
แล้วก็
เจ้า
600,000เด้อตัวนี้เนาะ
โดยเจ้า
รับมาไว้บัดนี้เนาะเป็นเงินของทาง
โดยโดยโดย
ผู้ใหญ่เพิ่น
เจ้า
ร่วมทำบุญหรือว่าช่วยเหลืออีหล่านี่แหละเนาะ
โดยสาธุ
โดย
ทางขอบหมกขอบใจหลายๆทางผู้ใหญ่ใจดีโดย
แต่ก็มีแต่ว่าก็เริ่มต้นใหม่ซะเนาะเพราะว่าหลักๆได้ก็คือเฮาฮู้กันนี่
เจ้าเจ้า โดย
ถ้ารับเครื่องของแล้วจังให้พรเพิ่นหรือว่าขอบบุญขอบมุกขอบใจเพิ่นเนาะจังจะดีกว่านะ
โดยโดยเจ้าเจ้า เจ้าเจ้า เจ้า
โดยจังใดก็ตั้งมุกตั้งใจเนาะนบมือเด้อเนาะ
โดย โดย
ขอบบุญขอบคุณทางพ่อเพชรดวงจันทร์และก็ทางแม่ยืน ดวงจันทร์พร้อมด้วยครอบครัวเพิ่นนี่แหละเนาะ
เจ้า โดยโดยโดย
ให้พรเพิ่นแน่เนาะ
ขอบขอบใจหลายเด้
ขอหมกขอบใจหลายๆเด้อคุณแม่ดวงจันทร์กับแม่เพชรดวงจันทร์ขอให้สุขภาพแข็งแรงเด้อทั้งหมดสุขูสุคนไปทางใดไกล
อขอเพชรดวงจันทร์กับ แม่เพชรดวงจันทร์ ขอสุขภาพแข็งแรงดีเด้อไปทางใดก็ขอตลอดปลอดภัย
ขอให้หักขอให้มีคนหักคนหอมเด้อเจ้าเด้อทางผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นสาธุ
ขอบคุณขอบใจหลายๆที่อันมาช่
สาธุขอให้สุขภาพแข็งแรงครับ
วยลูกน้อย ค่ะ
โดย
ขอบคุณขอบใจอย่างแฮงโดยผู้ว่าจักสิว่าแบบใด
โดย มีแต่คำขอบใจแล้วคุณพ่อคุณแม่เลยสาธุโดย
มี พ่อมีแม่มีคุณพ่อคุณแม่มาช่วยเหลือครอบครัวของผู้ข้านี่ก็
อ่า
ถือว่ามีบุญหลาย โดยถือว่ามีบุญหลายกับผู้ใหญ่ทางผู้ใหญ่ใจดีที่ฝากเงินฝากคำมาให้
โดย
ทางครอบครัวของ ผู้ข้า ถ้าบ่ได้ทางผู้ใหญ่ใจดีก็คงสิบ่ได้ไปฮอดอัน แม่น้ำของสิบ่ได้ไปฮอดมุกไปรักษาลูกของข้อยโดย
โดย
ขอบมุกขอบใจหลายเด้อ
สา
เนาะก็เงินจำนวนนี้ก็เก็บไว้
โดย
โดย
คือเฮาฮู้หั้นแหละเนาะ
เจ้าเจ้าเจ้า
โดย
ยามเฮามีเฮาก็เก็บไว้เพื่อรักษาลูกเฮา
โดย
โดย
นี่แหละเนาะหรือว่าซื้อจากที่ว่าเนี่ยมันจำเป็นสุดๆในตอนนี้แหละเนาะ
เจ้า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  โดยโดยแม่นแล้วเจ้า
ให้มันมีประโยชน์ที่สุด
โดย
จังได๋ก็ สู้ๆเนาะภายในครอบครัวพี่น้อยมาเยี่ยมมายามเพิ่น
โดยโดย
เนาะไปซะเนาะบ่เชียงสิขอเดินทางหรือว่าลาก่อนได้บัดนี้เนาะพุ่นแหละมื้ออื่น
โดยโดย โดย ขอมกขอบใจหลายเด้อ
เนาะ
บ่เสี่ยงเด้อ ขอเดินทางปลอดภัยเด้อไปทางใดก็มีแต่คนฮักคนแพงเด้
ลุงเชียงขอให้เดินทางปลอดภัยเด้อขอให้มีคนหักคนหอมเด้อไปไสก็ให้
อ ขับรถขับลางก็ขอให้
สาธุโดยเจ้า
ตลอดปลอดภัยเด้อบ่เสี่ยงก็ได้
โดย
ขอให้มีแฟนคลับหลายๆติดตาม บ่เสี่ยงก็โดย
โดยสาธุเนาะโดยสบายดีเนาะตอนค่ำตอนแลงเด้
สบายดี
อเนาะ
เจ้าโดย
โดยบ่เชียงกลับกุดลาเด้
โดย
อพักผ่อนช้าบัดนี้เนาะ
โชว์สองนิ้วให้ลุงเชียงเบิ่งลูกเอออย่า
ใช้โปะมือใช่ได้ล่ะกำมือแล้วก็โปะมือใช่ดูกำมือ
โปมือดู โปมือดูหันเด
โอ้คักอยู่แบบนี้เนาะ
ยอด เยี่ยมเยี่ยม
วิดีกูดดูแลพี่น้องยกโป้นี่เนาะเยี่ยมเยี่ยมเนาะไปแล้วช่วงท้ายคลิปพี่น้องกะ
หนึ่งอันหนึ่ง
มาเยี่ยมมายามทางอีหล่าเนาะ อาการนี่พี่น้องเอ้ยดีขึ้นตามลำดับเรื่อยๆพี่น้องเนาะ เป็นลิ้นเป็นหยังก็กินข้าวต้มขนมได้แล้วพี่น้องเอ้ย ก็ยินดีกับทางน้องเพิ่น พอเสียงกับทางทีมงานถือว่า ใส่ใจและก็ทุ่มเท ในการ ช่วยน้องเพิ่นพี่น้องเนาะจังใดก็ถ้าบ่มีทางผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนแล้วก็ทาง FC ให้คำแนะนำพี่น้องเนาะ ทางน้องเพิ่นนี่ก็จักสิเป็นจังใดได้พี่น้องเนาะอันนี้ก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจบุญทุกท่านทุกๆคนเด้อพี่น้องเนาะ โดย สุดท้ายท้ายคลิปนี้ก็พี่น้องเนาะบ่เสียงพี่น้องเอ้ยก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณทาง พ่อเพชรดวงจันทร์และก็ทางแม่ยืน ดวงจันทร์เด้อพี่น้องเนาะอยู่ทางต่างประเทศพี่น้องเอ้ยฝากเงินจำนวน2,600,000 กิพี่น้องเนาะให้บ่เสียงมามอบเป็นสะพานบุญให้ทาง น้องภาเฮาและภายในครอบครัวเพิ่นนี่แหละพี่น้องเนาะไว้ใช้จ่าย อยู่ในระหว่างรักษาน้องเพิ่นพี่น้องเนาะจังใดก็ขอให้แม่และพ่ออยู่ทางต่างประเทศจงมีแต่สุขภาพร่างกายแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวงเด้อเนาะ ทำการทำงานกับธุรกิจในตอนนี้ก็ขอให้ราบให้รื่น ให้โชคให้หมานตลอดปีและตลอดไปพี่น้องเนาะ โดย สาธุพี่น้องเอ้ย โอเคพี่น้องเนาะ บ่เสียงสิขอจบคลิปลาไปก่อนเด้อพี่น้องเนาะ ไว้มาพบมาเจอกันในคลิปหน้าอีกต่อไปพี่น้องเอ้ย ไปแล้วพี่น้องเนาะ สบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสู่คู่สู่คนเด้อพี่น้องเนาะ สบายดีพี่น้องเนาะ